มันจะมุก เออ ไม่มุกเยอะๆเราติดเพชรเราชอบมุก
เออใช่
โอ้ย ดูไทรงาม ไทรงามทำไมอยู่ในน้ำล่ะ
หมดเลย บอกพี่ไปดูผักสลิดมัดละ10 บาทขายอ่อน
ต้นไทรงาม
เขาชอบกินเราอะชอบกิน
ต้นไทร
เออน้ำ
อ๋อเดินลงไปได้เลยพ่อม้อยนั่นแหละทางเดินก็มีให้เดินอยู่ข้างล่างใต้ไทร
ไม่หรอ
อ๋อตรงนี้แหละที่น้ำมันท่วม
เอ๊ะไทรงามทำไม
นี่ไงไทรงาม
มันรกอย่างนี้ล่ะเมื่อก่อน เหมือนกับ
เมื่อก่อนมันอยู่ต่ำอยู่เนี่ย
อ๋อฝนตก
ฮะ
เออคือเดินลงไปได้ใช่ไหม
นี่ไงที่เดินลงไป
โอ้
พอดีน้ำฝนตกน้ำท่วมโอ้มาสมัย
ฮะ โอ้เหรอ
ไทรงาม น้ำขังใครเคยมาไหม
เคยมาทุกคนแหละ
เคยมานานแล้ว
แต่ว่านานแล้วใช่ไหม
ทุ่งบัวตอง
ฮะ
ไม่หายไปยัง อิ่มแล้วค่ะ
ปลา มันไกลเดี๋ยวขึ้นไปไต่
อ๋อมันมีทางเดินอยู่เนี่ย
มีทางเดิน มีที่เขาขาย
บ้านไทรงาม โอ้ ต้นนี้ตั้งแต่หลายร้อยปี
อืม เขาเรียกอะไรนะอะไรไทรงามนะ
ใส่
บัวดวง
ภาษาย้อย
นี่แสดงว่าน้ำขึ้นมาถึงนี่เนาะ
ฮะ
น้ำไม่น่าจะขึ้นมาถึงนี่เนาะเนี่ย ทำที่รองไว้เลย
ใช่ไหม อืม
ใส่ขึ้นพัน
ถึงว่ามันก็เลยแบบมัน
แล้วเขาทำคานไว้ทำไมคุณทำ
เออทำความ
เอาไว้รับไงมัน
คานไว้
ตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ไม่งั้นมันแอน
มัน
รับใส่ต้นไทรเหรอ
ไม่เมื่อก่อนมันคงจะลามไปแล้วมันก็ไม่มันต้องหนุนรับ
ก็เหมือนไอ้ที่ว่าเมืองเขมรน่ะใช่เป็นพวกไทรอย่างนี้
ใช่ใช่
ทำให้มันย้อยเอ้ยทำให้มันยืดแสดงว่านี่มัน
มันไป
ไอตัวเสาตัวปูนนี่แหละ
ใส่เนี่ยอายุมันยืนมันตายยากเนาะ
อันนี้กวางเนี่ยถ่ายรูปหน่อยไปเนี่ย
ใช่
ไปเข้าไปวะ
มีแต่ต้นไทรเนี่ยอะ
ไปนั่งขายตรงนั้นก็ดีนะ
นู่นต้นไม้อยู่ตรงนู้นเยอะแยะ
นั่งถ่ายตรงนี้ไม่ได้มันไม่มีส้วม
ไม่มีมันเชื่อมไม่ใช่
โอ้เนี่ยมันมีแดดอยู่
นู่นนู่นอยู่ตรงนี้
น้องฟ้า
ไปเดินอ้อมไป
เดี๋ยวเดินอ้อม
เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาจะเออสักทีมา
อย่าลืมอย่าวางทุนเยอะ
โอ้
ไหนต้นใหญ่ที่สุดถัดมาสิ
ต้นเดียวกันมั้ง
ฮะ
ต้นเดียวกันหมดมั้ง
นะ
ใช่เหรอ
มันต้นเดียวกันแต่ว่ารากมันลงมา
มันไป
อ๋อ
ไม่หลายต้นอยู่นู่นเยอะแยะเลย
เลยไหม
แล้วอันไหนที่ต้นใหญ่ที่สุด
เออต้องไปถามเจ้าที่แล้วแหละ
อุ้ยเจ้าแม่อะไรสวยดู
เพราะแก นั่นแหละเป็นหมอ
โอเค action นิดนึง ทำท่าสวยๆกำลังวิดีโออยู่ เดี๋ยวจะได้ cap ออก โอเค